ก็สวัสดีคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง DukDuiSKATER นะครับนี้ผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นะครับช่วงมือใหม่หัดวิ่งนะฮะ อี พี หนึ่งนะครับทุกคน ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำรีวิวนะครับสำหรับคนที่ อยากออกกำลังกายลดความอ้วนนะครับ ก็คือใครที่อยากออกกำลังกาย อยากลดน้ำหนักนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่วันนี้ผมจะมาแนะนำวิ่งนะครับว่ามือใหม่ที่แบบเริ่มวิ่งเนี่ย ต้องทำยังไงบ้างนะครับต้องเตรียมตัวอะไรบ้างแล้วก็ต้องมี ของ ที่จะต้องใช้ใส่วิ่งเนี่ยอะไรบ้างนะฮะโอเคไปเดี๋ยวเราจะเดินคุยกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะวันนี้ เดินอย่างเดียวเลยนะครับกี่กิโลก็ได้นะฮะไม่ต้องสนใจเพจนะครับเพราะว่าหัวใจผมมันขึ้นไปโซนแดงทุกคน มันไปอยู่โซนสี่โซนห้าเลยนะครับก็ขนาดแบบเดินเดินวิ่งวิ่งหรือวิ่งช้า เพจเจ็ดเพจแปดนะครับ ก็ยังขึ้นสูงนะฮะไปงั้นเดี๋ยววันนี้เราเดินคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ อันดับแรกเลยทุกคน ก่อนที่เราจะวิ่งเนี่ยเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับผมเองเนี่ย ก็เพิ่งมาวิ่งได้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็ปีนี้เนี่ยผมอายุ สี่สิบสี่ แล้ว นะฮะคือใจผมจริงก็คือจริงจะมาวิ่งแค่ลดน้ำหนักไม่ได้จะไปวิ่งแข่งอะไรหรอกนะครับตั้งใจไว้แค่ประมาณนั้นแต่สำหรับน้องๆนะครับเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆนะครับที่ จะมาวิ่งนะครับเพื่อจะลดน้ำหนักอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าจะออกกำลังกายอะไรแบบเนี้ยนะครับ ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับสิ่งแรกเลยนะครับก็คือต้องมีรองเท้าวิ่งก่อนครับอันดับแรกครับ ใครที่เริ่มใหม่เนี่ย ยังไม่มีรองเท้านะครับก็ เอารองเท้า ผ้าใบธรรมดาอะไรเงี้ยไปใส่วิ่งก่อนก็ได้ครับแต่ว่ามันจะมีปัญหาครับมันจะปวดเท้าปวดตีนนะฮะเพราะว่ารองเท้าที่เราใส่มันไม่ใช่รองเท้าวิ่งนะครับมันอาจจะเป็นรองเท้าผ้าใบอะไรเงี้ยช่วงแรกผมไปวิ่งผมเอารองเท้าสเก็ตบอร์ดไปใส่ทุกคนคือแบบ วิ่งไม่ได้เลยปวดเท้ามากนะตอนแรกผมคิดว่าไอ้เหี้ยรองเท้าคู่เดียวก็วิ่งได้แล้วไม่ต้องคิดมากครับไม่เปลืองครับเป็นกีฬาที่ไม่เปลืองคือแค่รองเท้าอ่ะคู่เดียวนะเราใส่เสื้อผ้าอะไรไปวิ่งก็ได้อะไรเงี้ย พอมาได้รู้จักมาได้ สัมผัสมาได้วิ่งเนี่ย ก็จะรู้เลยทุกคนว่าแม่งไม่ใช่รองเท้าคู่เดียวนะครับคืออันดับแรกผมก็ไปซื้อรองเท้าวิ่งมาก่อนคู่หนึ่งที่ใส่อยู่นะครับก็คือ New Balance นะครับราคาปกติมันก็ประมาณ สองพันน่ะแต่ว่ามันก็ลดก็เหลือประมาณพัน พันสี่ทุกคนคือตอนใส่ลองคือมันมันก็ดีทุกคนมันก็ดี แต่พอมาวิ่งจริงเนี่ยมันจะเริ่มออกอาการประมาณโลที่แปด อันเนี้ยมันบีบเท้าผมเป็นคนเท้าแปรครับแล้วมันบีบอุ้งเท้ามากมันก็จะปวดทุกคนแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับก็คือรองเท้าเนี่ยคู่เดียวไม่จบแน่นอนทุกคนบอกเลย นะฮะ แล้วเราจะเห็นว่ารองเท้าวิ่งเนี่ยมันจะมีแบบเป็นพวก super shoe ที่เราเห็น อะไรแบบเนี้ยพวกนั้นจะราคา ประมาณอยู่ที่ประมาณ หกพัน ถึง แปดพัน เลยนะฮะใครที่วิ่งเนี่ยแนะนำแรกๆก็ลองให้ซื้อรองเท้าอย่างผมมาก่อนรองเท้าวิ่งธรรมดาไม่ต้องแบบ super shoe นะฮะ ให้ลองก่อนแล้วเกิด พัฒนาตัวเองขึ้นไปได้เรื่อยๆก็ค่อยเปลี่ยนลองหา super shoe ดูผมก็ลอง มอง super shoe แล้วตอนนี้นะครับคู่สองคู่หลายๆยี่ห้อนะครับ แต่ว่าพี่อูแนะนำมาว่าก็ให้ดู หลายๆยี่ห้อนะครับเพราะว่าเท้าเราเหมาะกับยี่ห้อไหนแล้วก็เท้าเราแปรเท้าเราเลียอะไรแบบนี้ทุกคนก็ต้องลองกันไปนะต่อมาครับพวกเสื้อผ้าทุกคนที่เราจะต้องใส่ อันเนี้ยก็ถ้าเกิดเราวิ่งออกกำลังกายเฉยๆหรือวิ่งลดน้ำหนักไม่ได้ไปแข่งอะไรเงี้ยก็เสื้อยืดกางเกงขาสั้นธรรมดาก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิด เราไปลงแข่งวิ่งสิบกิโลยี่สิบกิโลหรือ ฟูลมาราธอนอะไรพวกเนี้ยมันต้องเปลี่ยนนะทุกคนเสื้อที่ใส่วิ่งอ่ะมันต้องเป็นแบบเสื้อแบบ ระบายอากาศได้ดีอะไรอย่างเงี้ยมีรูระบายอากาศแห้งไวแล้วก็เวลาวิ่งมันก็จะแบบ ลมเข้ามามันก็จะเย็นเสื้อมันก็จะแห้งไวถ้าเกิดเราใส่เสื้อยืดไปเงี้ยเวลาเราเหงื่อออกมากๆมันก็จะหนักทุกคนกางเกงก็เหมือนกันกางเกงก็ต้องแบบผ่าข้างหรือกางเกงที่มันรัดกล้ามเนื้ออะไรแบบเนี้ยนะฮะ ก็ต้องเปลี่ยนไอ้ที่ ราคาพวกเสื้อผ้าเนี่ยเสื้อเนี่ยก็อยู่หลักร้อยจนถึงหลักพันนะทุกคนกางเกงก็เหมือนกันหลักร้อยถึงหลักพันนะฮะก็จะประมาณนี้มาทุกคน ส่วนเรื่องหมวกใส่วิ่งเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเหมือนกันเพราะว่าผมผมชอบใส่หมวกนะครับบางคนก็ก็ไม่ใส่เพราะว่ามันอึดอัดนะครับก็อาจจะเปลี่ยนเป็นพวกผ้าบัฟอะไรพวกนี้นะฮะก็เช่นเดิมหมวกผ้าบัฟอย่างเงี้ยก็หลักร้อยถึงหลักพันนะครับ แล้วก็จะมีพวกถุงแขน ถุงขาที่ใส่สวมอ่ะเพื่อให้มันเย็นนะครับกันความร้อนอันนั้นก็หลักร้อยถึงหลักพันเช่นกัน ดูนะฮะเปลืองมากนะครับผมเปลืองจริงๆถุงเท้าอีกอ่ะลืมตะกี้รองเท้ามาใช่ไหมอันนี้ถุงเท้าถุงเท้าก็เช่นกันทุกคน ถุงเท้าเนี่ยก็หลักร้อยหลักร้อยจนถึงหลักพันเลยนะถุงเท้าวิ่งเนี่ยมีหลายแบบมากนะครับแบบที่มันแบบแยกเป็นนิ้วเลยก็มีนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้ว ก็ขออนุญาตสวมแมสนะทุกคนเพราะว่าออกมาเดินตรง เอ่อ เส้นเทพรักษ์ตัดใหม่แล้วเพราะว่ารถเยอะคาร์บอนเยอะแล้วนะครับเพราะว่าผมมาเดิน ช่วงนี้ก็ แปดเก้าโมงแล้วทุกคน เดี๋ยวพาดูชมว่ามันมี ร้านอะไรน่ากินบ้างแล้วกันนะทุกคนนะก็ต่อมาครับ สิ่งที่ นักวิ่งมือใหม่อย่างเราครับต้องมีคือนาฬิกาครับ สมาร์ทวอทช์นะฮะ คือสมาร์ทวอทช์เนี่ยมันจะตรวจวัดอ่าเรียกว่าอะไรหลายๆอย่าง pace วิ่งนะครับกิโลต้องมี จี พี เอส นะทุกคน จะได้บอกระยะทางของเรานะครับแล้วก็ pace ที่เราวิ่งแล้วก็ค่าหัวใจ ของเรานะครับเวลาวิ่งเนี่ยมันจะบอกว่าเราวิ่งโซนแดงหรือเปล่านะครับอะไรเงี้ยจะได้ปรับถูกนะครับผม ก็นาฬิกาเนี่ยอย่างที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็ ประมาณพันกว่าบาทนะครับก็ใช้ได้แล้วครับใช้ดีนะครับ อันนี้แนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะครับก็ Amaze นะครับ Bip สาม Pro นะครับที่ผมใช้อยู่ถือว่าใช้ดีเลย แต่ถ้าเกิด ใครแบบ เรียกว่า advance ขึ้นนะครับ ก็ หาเปลี่ยนเอานะครับ พวก Garmin พวกอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ราคานาฬิกาเนี่ยทุกคนอยู่ที่อยู่ประมาณพันถึงหลักหมื่นนะครับ ถึงหลักหกเจ็ดหมื่นเลย แต่สำหรับใครที่เริ่มใหม่ก็ประมาณ พันกว่าบาทก็ใช้ได้แล้วนะครับ หลายๆคนวิ่งใช้ แอปในโทรศัพท์วิ่งนะครับ แอปมันอวยนะครับทุกคนจริงๆผมบอกแล้วแอปมันอวย ถ้าทุกคนลองได้ใส่นาฬิกาแล้วทุกคนจะรู้เลยว่าหนึ่งกิโล ใน นาฬิกาเนี่ยกับในแอปเนี่ย ต่างกันมากเลยนะทุกคนลองนะครับลองใครมือใหม่ ผมแนะนำให้ซื้อนาฬิกามาใส่ วิ่งดูนะครับ พวกสมาร์ทวอทช์นะครับ ก็ จบไปสำหรับเรื่องนาฬิกาก็ประมาณนี้ทุกคนพันกว่าบาทถึงหลักหมื่นนะฮะก็ใครมี budget เยอะก็ซื้อดีๆไปเลยก็ได้นะครับ แต่ใครเริ่มใหม่ก็ประมาณพันกว่าบาทก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับแรกๆทุกคนมาวิ่งก็ ควรจะเดินก่อน อย่าเพิ่งไป หักโหมวิ่งมากนะครับเพราะเกิดเราตัวน้ำหนักเยอะอย่างเงี้ย มันจะเป็นภาระกับร่างกายนะครับ วิ่งเอาที่เรา คิดว่าเราไหวนะครับ อย่าไปหักโหมมาก ฮะผมเองเนี่ยก็ ยังไม่ดีนะครับ ผมยังเป็นคนติดวิ่งเร็วฝีเท้าเร็วอยู่ แล้วก็วิ่งอยู่ในหัวใจที่เป็นโซนแดงอยู่นะครับพี่อู๋เลยให้โปรแกรมมาซ้อมใหม่นะครับ คือวันนี้เลยต้องมาเดินเนี่ยจากที่เห็นทุกคน แล้วก็ที่หลายๆคนถามนะครับว่าผมจะไม่เล่นสเก็ตบอร์ดแล้วเหรออะไรแบบนี้นะฮะ ก็ผมยังเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่นะครับไม่ใช่ว่าผมมาวิ่งแล้วผมจะไม่เล่นสเก็ตบอร์ด ก็เดี๋ยวผมจะมีสลับสลับคลิปเล่นสเก็ตบอร์ดด้วยนะครับ แล้วก็วิ่งด้วยนะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับยังไงก็รอติดตามและกันนะครับ ส่วนช่วงนี้ก็วิ่งไปก่อนทุกคนเพราะว่า อ่าให้ร่างกายมัน ฟิตแข็งแรงกว่านี้อีกหน่อยนะครับ ก็ เดี๋ยว ผมจะตัด คลิปนี้ไปช่วงที่ผมวิ่งเสร็จซื้อปังวุ้นเสร็จกลับบ้านเลยทุกคนเพราะว่าแบตจะหมดไม่ใช่อะไรแบตจะหมดทุกคน ก็คือเส้นนี้ก็ประมาณนี้แหละแต่จริงๆผมก็ไม่แนะนำให้มาวิ่งช่วงเช้าช่วงนี้ครับรถเยอะ คาร์บอนเยอะครับ อาจจะเหนื่อยเพิ่มครับ แต่ทางมันทางมันดีนะ ทางมันดีผมว่าทางมันดีมันไม่มีเนินมีอะไรมันมีแค่ ช่วงรอยต่อเข้าซอยฟุตบาทขึ้นลงแค่นั้นนี่ทุกคนเย็นตาโฟฟ้าผ่า ผมสั่งไปกินหลายทีแล้วนี่ครับ อร่อยดีมาก <laughs> เนี่ยช่วงนี้มันก็ร้านเยอะตอนเย็นมันจะยิ่งเยอะกว่านี้อีกนะฮะ นี่ทุกคนดูเพียบ ของกินเพียบทั้งสองฝั่งเลยนะฝั่งซ้ายฝั่งขวา เดี๋ยวยังไงจะพาไปดูนี่มันอะไรวะไม่รู้เหมือนกันทุกคนน่าจะเป็นคาเฟ่ อันนี้ก็มีเขาซิ่วน้ำเต้าหู้ทุกคนแต่ว่ายังไม่เปิด เพราะคงขายตอนเย็น <laughs> นะทุกคนทุกคนฝั่งนู้นก็มีเห็นไหมเฮงต้มหมูปลาร้านโอ้โหเพียบเลย เมนโฟแม่มึง เอาไอ้เหี้ยผมจะกินน่ะร้านนั้นน่ะไม่ขาย <laughs> อด ฟังไว้เฮ้ยอย่างเดียวทุกคน โอเค ไปต่อทุกคน ก็เดี๋ยวยังไงผมจะตัด ไปผมซื้อของเสร็จแล้วกลับถึงบ้านเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูว่า วิ่งได้กี่โลแล้วก็ดูหัวใจว่ามัน จะแดงไหมนะครับเย็นตาโฟเทพรักษ์ ยังไม่เปิดทุกคน ไม่ใช่ว่าเขาไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเขายังไม่เปิดทำกิจการนะเขาเปิดแล้วแต่ว่าเขายังไม่เปิดขาย <laughs> ว่าจะมากินอยู่เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมแวะพาทุกคนมากินแล้วกันนะ ไม่รู้เขาเปิดกี่โมงทุกคนดู น่ากินอยู่ โอ้ มีเจ้านงเจ้าเนื้อด้วยทุกคนนี่ในส่วนของข้าวมันไก่ตอนประตูน้ำ นะฮะนี่เจ้าเนื้อปิ้งย่างมา หมูกระทะปิ้งย่าง โอ้เหรอ นี่เรามาเดินหรือมาหาอะไรกินวะเนี่ย <laughs> ข้าวมันไก่ตอนประตูน้ำทุกคนอันนี้ผมกินไปแล้วเดี๋ยว สั่งอะไรดี เห็นปะสั่งอะไรดี ไส้หมูเด้งผักโขมอบชีส ทูน่าสลัดหมูแดงเห็ดหอม คัสตาร์ดมันม่วงถั่วดำเผือก ฝอยทองช็อกโกแลตอัลมอนด์ เนยสดกาแฟอัลมอนด์บลูเบอร์รี่วานิลา คัสตาร์ดไข่ใส่มันม่วง เอาอะไรดี ผักโขมอบชีสเหรอ มีแต่ผักโขมอบชีส อ่าเดี๋ยวผมสั่งขนมปังก่อนนะทุกคน เอาละได้แล้วทุกคนของฝากของทุกคน โอ้ยลำบากต้องมาเดินวิ่งวะเนี่ยเนาะ นี่นะครับ ปังไว้เฮ้ยได้มาแล้วนะครับเมื่อกี้ผมเริ่มกดหยุดนาฬิกา เอาถือว่าช่างมันถือว่าเป็นโซนพักไปแล้วกันนะครับ ตอนนี้เจ็ดโลแล้วทุกคน เอาละปะ เดี๋ยวถึงบ้านแล้ว เจอกันที่บ้านเลยนะกันนะทุกคน โอเคทุกคนผมก็วิ่งถึงบ้านแล้วนะครับเสร็จภารกิจไปซื้อขนมปังไว้เฮ้ยมาฝากทีมงานที่บ้านแล้วนะครับก็เวลาไม่ดีหรอกครับเพราะว่ามันก็ส่วนมากจะเดินซะมากกว่านะครับเพราะว่าถูกสั่งมาว่าให้เดินให้ลองเดินดูว่าหัวใจมันเต้นปกติไหมมันขึ้นไปถึง โซนแดงโซนสี่โซนห้าหรือเปล่าถ้าเดินนะครับก็คือส่งผลไปให้ผมดูแล้วก็คือปกติครับแต่ว่าเมื่อวานผมไม่ฟิตนั่นเอง ก็ฝาก playlist ใหม่ช่วงรายการใหม่ด้วยทุกคนมือใหม่หัดวิ่งนะครับกับDukDuiSKATER นะครับก็ใครที่สนใจอยากจะเริ่มออกกำลังกายหรือเริ่มมาวิ่งเนี่ยลดน้ำหนักหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะไปแข่งอะไรก็แล้วแต่ก็ ลองหาข้อมูลดูนะครับว่าคุณจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับผมก็บอกได้คร่าวๆประมาณนี้ว่ามันใช้นู่นใช้นี่อะไรยังไงนะครับคือแต่ก่อนผมก็แค่คิดว่าเออวิ่งมันก็แค่รองเท้าคู่เดียวก็จบแต่นี้มันไม่ใช่ครับมันมีค่าต่างๆค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ คุณไปลงแข่งวิ่งเนี่ยคุณต้องเสียค่าสมัครวิ่งด้วยทุกคน <laughs> ค่ารถค่าน้ำมันค่าไปกินค่าที่พักอีกนะครับบานมากบานปลายมากทุกคนเอาดีว่าเบอร์แม่งแพงกว่าสเก็ตบอร์ดด้วย <laughs> นะครับโอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องDukDuiSKATER ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็ช่วงสเก็ตบอร์ดก็ยังมีนะครับเดี๋ยวจะมีรวบรวมข้อมูลจาก ปีที่แล้วที่ผ่านมาทั้งหมดว่าผมเจออะไรมาบ้างนะครับ ในการทำคลิปเกี่ยวกับสเก็ตบอร์ดแล้วก็สรุปให้ฟังในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปซ้อมวิ่งแล้วก็คลิปแนะนำมือใหม่ที่จะเริ่มหัดวิ่งนะฮะ ก็ลาไปก่อนทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย
Living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?